คอยตีลั่งก็ได้ เตรียมเร็วเตรียมเร็วครับ
นั่นก็มาแค่กินนะครับ
คนมาลุยมาเต้า ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณที่มาร่วมงานนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนเลยครับ ขอบคุณที่มาร่วมงานครับ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับ